สวัสดีครับน้องเบียร์ครับผมแหมนี่นะครับเจ้าของธุรกิจเมนูเงินล้านของเรานะครับก่อนอื่นต้องถามเลยน้องเบียร์อายุเท่าไหร่จ๊ะ
สวัสดีค่ะพี่น็อต ค่ะ ยี่สิบแปดปีค่ะ
ยี่สิบแปดปีทำธุรกิจปังป๊อมากี่ปีแล้ว
หนึ่งปีค่ะ
หนึ่งปีทำกี่เดือนได้จับเงินล้าน
แปดเดือนค่ะแปดเดือนได้จับเงินค่ะ
แปดเดือนจับเงินล้านรายได้ล่าสุดเดือนเท่าไหร่ครับ
หนึ่งล้านบาทค่ะ
หนึ่งล้านบาทเอ๊ะขายขนมปังหนึ่งล้านบาทนี่ต้องขายทั้งหมดเนี่ยเดือนละกี่ก้อนเนี่ย
เจ็ดหมื่นก้อนค่ะ
เจ็ดหมื่นก้อนนะเจ็ดหมื่นก้อนเราขายยังไงบ้างขายที่ไหน
ค่ะ หน้าร้านของเบียร์เองอ่ะสองล้านอ่ะตกเดือนละ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทที่เหลืออีกยี่สิบหกสาขาค่ะเป็นสาขาของแฟรนไชส์ยอดขายรวมอยู่ที่ประมาณ
อ่า อ่า
เจ็ดแสนสามหมื่น บาทค่ะ
เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนี่มาจากการที่เราส่งวัตถุดิบอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
วัตถุดิบที่ส่งเรามีอะไรบ้างอ่ะเขา
ส่งทุกอย่างพร้อมขายเลย
ซื้อแฟรนไชส์ไปเขามีหน้าที่ปิ้งอย่างเดียวแล้วก็ขายได้เลย
ใช่ ใช่
นะครับผมไอ้จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจขนมปังปิ้งเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ก็คือตอนแรกอะเรียนจบมาใช่ไหมคะไม่รู้จะไปทำงานประจำอะไรก็เลยมาเปิดร้านกาแฟพอเปิดร้านกาแฟปุ๊บปรากฏว่าร้านกาแฟผุดขึ้นเยอะเต็มไปหมดเลย
อืม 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 อ่ากาแฟเยอะไปหมดเลยอืม
ใช่ก็เลยรายได้มันก็น้อยเนาะทีนี้ร้านกาแฟมันต้องมาคู่กับเบเกอรี่อยู่แล้ว
อ่าถูกต้อง
อ่ะคือในใจอ่ะชอบทำขนมปัง
ทำใช้เวลาคิด่สูตรนานไหม
ใช ก็ประมาณ หกเจ็ด เดือนค่ะ
หกเจ็ดเดือนไอ้จุดเด่นของขนมปังปังป๊อนี่อยู่ตรงไหน
ใช่ ก็คือเนื้อขนมปังของเรานะคะจะไม่เหมือนทั่วไป
อืม
ถ้าตามขนมปังปิ้งทั่วไปเนี่ยเนื้อจะแข็งแต่ของร้านปังป๊อเนี่ยก็คือใช้สูตรแบบอบญี่ปุ่นถ้าเราเอามาปิ้งอ่ะมันก็เลยจะได้กรอบนอกนุ่มใน
ปังป๊อนี่มาจากอะไรทำไมถึงตั้งชื่อว่าปังป๊อ
คือชื่อแฟนค่ะแฟนชื่อป๋อแต่ถ้าชื่อปังป๋อมันดูไม่จดจำ
อ่าไอ้อย่างขนมปังป๊อเนี่ยมีทั้งหมดกี่ไส้
สิบเจ็ดไส้ค่ะ
สิบเจ็ดไส้งั้นเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่ามีไส้อะไรบ้างนะไป
ใช่ ค่ะ
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน
แพ้
มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง
ฉันไม่สามารถจดจำความหมายของคำนี้ได้
มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป
มาร์กาเร็ตแทตเชอร์ กลับมาพบกันในช่วงนี้ เราจะพาไปพบสูตรเด็ดที่ทำให้ขนมปังเตาถ่านแบบโบราณ กรอบนอกนุ่มใน ไส้ทะลัก กลิ่นหอมชวนทาน จะเป็นอย่างไร ตามคุณน็อตไปกันเลยครับ
เอาล่ะมาดูไส้ต่างๆของขนมปังป๊อกันดีกว่าเนอะว่ามีอะไรบ้างนะครับที่บอกว่ามีทั้งหมดกี่ไส้นะ
ค่ะ ค่ะ สิบเจ็ดไส้ค่ะ
สิบเจ็ดไส้อ่ะมีอะไรบ้าง
ก็คือจะมีนมนะคะหน้านมเนี่ยจะขายดีสุดเลย
นม หน้านมแล้วหน้าอะไรอีก
หน้านมไมโลค่ะ
ไมโล
ไมโล
อันนี้คล้ายๆกัน
ใช่ค่ะมีสังขยาค่ะ
สังขยา
สังขยาเป็นสังขยากวนเองอันนี้จะเป็นพวกแยมแยมสตรอเบอรี่แยมส้มแยมสับปะรด
อืม ยำตอนส้ม เอางี้ไส้ไหนขายดีสุด
นมค่ะ
อันดับสอง
อันดับสองไมโลค่ะ
อันดับสาม
แล้วก็สังขยา
เวลาปิ้งเราต้องทาเนยก่อนเนาะข้างใน
ทาเนยก่อนค่ะกลิ่นของเนยมันจะได้ texture
ทำไมต้องใช้เตาถ่านอ่ะ
ก็คือถ้าปิ้งเตาถ่านมันจะมีความหอมของถ่านอยู่อะค่ะถ้าไปปิ้งเตาแก๊สอะขนมปังจะไม่ค่อยหอม
อ๋ออันนี้เราปิ้งนานมากกว่าจะเรารู้ว่ามันใช้งานได้
อ่าประมาณสักสองนาทีค่ะให้มันให้มันเหลืองแบบสวยๆอะค่ะประมาณนี้
อย่างนี้ใช้ได้ละ
ใช่ค่ะ
เราต้องปิ้งทั้งสองหน้าหรือปิ้งหน้าเดียว
ทั้งสองหน้าค่ะ
ทั้งสองหน้าอ่ะ อันนี้หน้านมนะเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างนี้เนี่ยที่ว่าขายได้ลำหนึ่งเนี่ยขายเดือนละกี่ก้อน
สี่พันก้อนต่อสาขา
สี่พันก้อนก้อนละกี่บาท
ก็สิบห้าบาทถึงยี่สิบ
เพราะอันนี้ก็ประมาณ แปดหมื่น บาทแล้ว
หน้านม
รสชาติมันก็เหมือนนมข้นหวานเนาะแต่มันมีความ
คล้ายๆค่ะ
หอมและความมันมากกว่า
ใช่ค่ะ
ตัวขนมปังก็เหมือนเดิม
จะไม่หวานมาก
มันไม่หวานเกินไปแล้วก็ตัวมันก็มีความกรอบแล้วก็นุ่มในตัวนี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็จุดเด่นของปังป๊อจริงๆนะอ่ะไส้ต่อไปอันดับสองคืออะไร
ไส้ต่อไปอันดับสองก็จะเป็นไมโลค่ะ
อันนี้อันดับสองไมโลของเรานะฮะอันนี้ขาย
อันดับสองค่ะไมโล สามพันชิ้นค่ะ
เดือนละ สามพัน ชิ้น ผิวด้านนอกมันกรอบ
ใช่ค่ะ
เคี้ยวเข้าไปเนื้อมันนุ่มแล้วมันเหมือนหายเข้าไปในปากเลยอ่ะ
<laughs>
มันมันนุ่มได้ขนาดนี้อันดับสามอะไร
สังขยาค่ะสังขยาใบเตย
สังขยา สังขยาใบเตยซึ่งเป็นสูตรของทางร้านเองเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้ขายเดือนละกี่ชิ้น
เดือนละ พันห้าร้อยก้อน
ขนมปังเขากรอบนอกนุ่มในจริงๆกินครบทั้งสามอันแล้ว ต้องขอยกให้นี่ ปังป๊อขนมปังไส้นมสดเป็นเมนูเงินล้านของเราในวันนี้ครับ อ่ะอย่างนี้ถ้าพี่สนใจซื้อแฟรนไชส์เนี่ยคิดราคายังไงอ่ะ
ก็คือราคาแฟรนไชส์นะคะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
สามหมื่นห้าพันบาทได้อะไรบ้างเก็บ
ได้รถเข็นหนึ่งคันนะคะ
เราเข็นอย่างนี้หนึ่งคัน
ใช่ค่ะเตาปิ้งหนึ่ง
เตาปิ้งหนึ่งอัน
อ่าตู้กระจกหนึ่งค่ะ
ตู้กระจกหนึ่ง
ได้ขนมปังสามร้อยชุดค่ะ
สามร้อยชุด
เอาไปขายเนี่ยได้เงินกลับมาประมาณ สี่พัน กว่าบาทแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าดูมาจากรายการอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยเราจะให้ขนมปังหกร้อยชุดค่ะ
ทำ เอาถ้าซื้อแฟรนไชส์จากรายการเราเนี่ยเอาไปเลยหกร้อยชุดเลยนะครับเอาจากวันแรกที่เราเริ่มทำธุรกิจปังป๊อเนี่ยเคยคิดนะว่าเราจะมีโอกาสจับเงินล้านแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่เคยคิดค่ะ
ไม่เคยคิดเลยเหรอ
แค่เป็นรายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันที่มันมีคนเริ่มต้นเข้ามาซื้อแฟรนไชส์เราเรื่อยๆรู้สึกไงบ้าง
คือตอนแรกอะที่เราไปเปิดขายข้างถนนใช่ไหมคะก็มีลูกค้าที่แบบเฮ้ยขนมปังอร่อยจังซื้อแฟรนไชส์มาจากที่ไหนเราก็บอกว่าอ๋อไม่ใช่ค่ะขนมปัง
อืม
homemade ค่ะทำเองเขาบอกอุ้ยไม่มีแฟรนไชส์หรออยากซื้อบ้างขนมปังอร่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยกลับมาคิดบอกว่าเฮ้ยมีคนสนใจเยอะมากเลยก็เลยลองมาศึกษาว่า
อืม อืม
ในการจะขายแฟรนไชส์เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
อ่าหลายคนคงมองน้องเบียร์เป็นไอดอลนะครับอยากจะมีธุรกิจแบบน้องเบียร์บ้างนะครับและอยากจะมีโอกาสจับเงินล้านบ้างจะแนะนำพวกเขาเหล่านั้นอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คืออยากให้ทุกคนนะคะตั้งเป้าหมายถ้าเรามีเป้าหมายแล้วอ่ะเราก็ไปค้นคว้าสิ่งที่ตัวเองรักและชอบทำนะคะเชื่อว่าทุกคนน่ะถ้าลงมือทำอย่างจริงจังแล้วจะประสบความสำเร็จถ้าคุณทำแบบนี้ได้คุณได้จับเงินล้านอย่างเบียร์แน่นอนค่ะ